สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตมีความสุขค่ะ เอาใจเด็กๆกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหลังไมค์มาเต็มเลยนะคะว่าพี่หลิงคะพี่หลิงคะอยากจะรู้นะคะสมุนไพรตัวไหนที่ช่วยแก้สิวหน่อยอ่าอยากรู้ใช่ไหมคะว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะรู้จักสมุนไพรนะคะ เราต้องรู้สาเหตุก่อนนะว่าสิวว่ามันมาจากไหน สิวมันจะมีอยู่สองประเภทนะคะ เป็นสิวที่เกิดจากการอักเสบนะคะ แล้วและก็สิวที่ไม่ได้เกิดจากการอักเสบนะคะ สิวที่เกิดจากการอักเสบเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือสิวจำพวกสิวฮอร์โมนนั่นเองค่ะ สิวฮอร์โมน สิวที่เกิดจากอาการแพ้นะคะ สิววัยรุ่นอ่าอะไรพวกนี้นะคะ ที่มันจะมีลักษณะเป็นแดงๆนะคะ เหมือนอาการแพ้เนาะ แล้วก็จะมีสิวที่มันมีหัวนะคะ มันจะลักษณะคือรอบๆที่จะเป็นสีแดงนะคะ อันนั้นคือเป็นสิวอักเสบนะคะ ส่วนสิวที่ไม่ได้เกิดจากการอักเสบนะคะ เป็นก็คือเป็นสิวอุดตันเนาะ สิวที่มันมีหัวสิวที่เกิดจากไขมันนะคะ ที่ไปอุดตันในรูขุมขนของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสองลักษณะนี้นะคะ เราจะเลือกสมุนไพรที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากสาเหตุที่ไม่เหมือนกันนะคะ การที่เลือกสมุนไพรที่จะใช้รักษาสิวนะคะ ก็ต้องดูก่อนว่าถ้าเกิดจากสิวอักเสบนะคะ เราต้องเลือกสมุนไพรที่ช่วยลดอาการอักเสบนั่นเองค่ะ แล้วสูตรที่จะแนะนำนะคะในการลดการอักเสบของผิวหนังนะคะ ก็คือการใช้สมุนไพรจำพวกไพล ขมิ้น สองตัวนี้นะคะ จะมีลักษณะพิเศษคือช่วยสมานแผลนะคะ ช่วยลดอาการอักเสบค่ะ แล้ววิธีง่ายๆนะคะ ก็เอาไพลหรือว่าขมิ้นนะคะ มาฝนฝนนะคะ ผสมน้ำและดินสอพองนะคะ แล้วเราก็เอามาแต้มนะคะ หรือว่าเอามาทาบริเวณที่เป็นสิวนะคะ ไอตัวเนี้ยสูตรนี้ก็จะช่วยลดอาการสิวที่เป็นอาการแพ้นะคะ แพ้เครื่องสำอางนะคะ สิวฮอร์โมน อันนี้ได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยลดอาการอักเสบภายในหนึ่งคืนหรือสองวันเนี่ย ก็จะช่วยนะคะ ช่วยให้แผลที่มีสีแดงนะคะ ก็จะช่วยลดนั่นเองค่ะ สูตรที่สองนะคะ ก็คือเปลือกมังคุดนะ รู้ไหมคะว่าเปลือกมังคุดเนี่ยมันมีสารที่ช่วยลดอาการอักเสบนะคะ และยังช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำอีกด้วยนะ วิธีใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลย เราก็เอาเปลือกนะคะ มาต้มกับน้ำนะคะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ แล้วเอาไปต้มนะคะ พอได้น้ำเราจะต้มน้ำนิดเดียวนะคะ ให้ได้ออกมาเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำต้มนะคะ ผสมกับดินสอพอง แล้วเราก็เอามาทานะคะ ที่บริเวณที่เป็นสิวหรือหรือบริเวณที่เกิดอาการแพ้บนใบหน้าค่ะ หรือจะเป็นพวกสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ เพราะว่าการเกิด แผลอักเสบเนี่ยมันจะทำให้ใบหน้ามันร้อนเนาะ การอักเสบก็คือมันทำให้ อวัยวะนะมันร้อนขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราจะดับร้อนก็คือสมุนไพรที่เป็นลดฤทธิ์เย็นนะคะ เราสามารถใช้พวกย่านางนะคะ หรือว่าฟ้าทะลายโจร ใบบัวบก เอามาผสมเอามาผสมกับดินสอพองนะแต้มไปก็ได้ค่ะ ส่วนการรักษาอาการสิวที่เป็นสิวอุดตันนะคะ สิวที่เกิดจากไขมันหรือว่าสิ่งสกปรกนะคะ สิ่งแรกที่เราที่จะต้องทำนะคะ ก็คือล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วเราก็เลือกสมุนไพรที่ช่วยขับหรือว่าขจัดสิ่งสกปรกนั่นเองค่ะ สูตรแรกนะคะที่หลิงแนะนำนะก็คือมะละกอสุกนะคะ เราเอามาบดผสมกับน้ำผึ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาทามาพอกนะคะ จะมีส่วนช่วยขจัดสิ่งสกปรกของใบหน้านะคะ ออกเหมือนการใช้มะละกอนะคะมาสครับใบหน้านั่นเองค่ะทำให้สิวลดลงและช่วยบำรุงใบหน้าให้ผ่องใสกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นน้ำมะนาวนะคะ ผสมกับน้ำอุ่นนะคะ ทาบริเวณสิวหรือว่าพอกใบหน้าหรือว่าเช็ดไปที่ใบหน้าที่สิวได้เลยนะคะ เพราะมะนาวนะจะมีกรดนะคะ ช่วยขจัดสิวอุดตันนะคะ หรือว่าสิ่งสกปรกบนใบหน้าของเรานะคะ ให้หายและและช่วยสมานแผลได้อีกด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับสูตรรักษาสิวของหลิงหลิงนะคะ ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy นะคะ วันนี้หลิงลาไปก่อนค่ะ บ๊าย